เคยออกกำลังกายกับซื้อยามาทาแบบรอย
พวกรอยแตกลายเราก็
แตก
แล้วมันแก้ได้ไหมคะ
คิดว่ามันจะช่วย
มันแบบช่วยแต่เหมือนแบบไม่ได้ดีขึ้นน่ะค่ะ
อ๋อเหมือนก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิม
วิ่งบอกว่า ถ้าแก้ได้พี่คงไม่มาตัดแล้ว
ถ้าแก้ได้หน้าท้องก่อนทำคงไม่เป็นอย่างนี้
ท้องแตกลายค่ะ
ปังแตกจริงๆนะ
อ๋อนี่ไงอันนี้เกิดจากอะไรนะคะ
หลังคลอดลูก
อ๋อหลังคลอดใช่ไหม
อันนี้คุณผู้หญิงมีน้องกี่คนคะตอนนั้น
2 คนค่ะ
คุณแม่ลูกสองคุณผู้ชมค่ะดูเลยว่าแบบรอยแตกลายเยอะมากคือขึ้นมาถึงนี่เลย
อืมใช่ซึ่งจริงๆอ่ะเป็นคนตัวเล็กนะแต่ว่ามีปัญหาหน้าท้องไงก็เลยตัดสินใจมาตัดนะ
ค่ะ ใช่
ดีค่ะ โทรตามด้วย
โอ้ ตามด้วยใช่ไหมคะ
คือโทรตาม
คือเป็น feel เหล่าสื่อ
เขาโทรตามว่าอะไรบ้างคะคุณผู้หญิง
โทรตามแบบ ก็ถามว่าอาการเราเป็นไงบ้าง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือก็เป็นห่วงตลอด
ถาม ว่าเรากินไข่ครบ 6 ฟองไหม
เอออันนี้คือคุณหมอโทรเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้าย
อุ้ย
ก็ไม่ต้องกินนานค่ะ มาได้เลยค่ะที่คิวไพร์ม
อ๋อ
เลิศ 14 วันเนาะยังเป๊ะยังปังขนาดนี้
อุ้ยแต่อยาก